เรื่องไหนจี๊ดใจที่สุดคะระหว่างความรักการเงินการเรียนครอบครัวค่ะ
ครับ ผมเนี่ยเป็นประเภทที่ชอบทำทุกอย่างให้มันจี๊ดทั้งหมดเลย จริงๆแล้วแต่ผมจะเลือกที่จี๊ดมา
ค่ะ
ก็คือเรื่องการเรียนกับ
ฉันดูทรงเธอแล้วฉันก็ว่าจี๊ดค่ะ
ครับผมเรื่องการเรียนกับความรักแล้วกันนะครับคือ
ค่ะ
ผมว่าถ้าเราไม่เจ็บเลยอ่ะมันเป็นเรื่องแปลกประหลาดแล้วก็ มันจะทำให้เรากลายเป็นคนแบนๆเป็นคนทื่อๆเป็นคนแบบว่าไม่มี texture ไม่มีมิติ ครับผม
ค่ะ
เข้าใจผมไหมครับ
แต่ว่ามันจะดิฉันก็มีนะเพื่อนบางคนแบบว่า ไม่เคยเจ็บทำไมฉันเจ็บแต่เขาไม่เขาจะรู้ว่าอนาคตเนี่ยไปทางไงก็จะล้มจะไปทำไม
เขาไม่มันไงครับ
ค่ะ เขาไม่มันใช่
ผมว่าผมไม่สามารถอธิบายความมันของการใช้ชีวิตได้
ค่ะ
พวกคุณจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อคุณออกไปใช้ชีวิต ดูในขอบเขตในรูปแบบที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ
อืม
ผมไม่ได้ให้คุณไปปีนเขาเอเวอเรสต์ทุกคนนะครับ ออกไปใช้แบบพอดีพอดีแล้วคุณก็จะเจอแนวทางเจอเส้นทางเจอรูปแบบการใช้ชีวิตที่มันมีคุณค่าที่มันมีความหมายว่าเราเกิดมาทำไมความหมายในการใช้ชีวิตของเราคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงให้ตัวเองมีที่ยืนแล้วรู้สึกภาคภูมิใจกับตัวเองว่า เนี่ยพอฉันเดินมาเส้นทางนี้ฉันจึงมีความสุขถามว่าความมั่นคงในชีวิตคืออะไร หลายคนตอบไม่เหมือนกันผมว่าบางคนอยากมีเงินเยอะๆบางคนอยากมีความสุขแต่ถ้าคำตอบของคุณคืออยากมีความสุข
ใช่
คุณต้องออกไปใช้ชีวิตออกไปหาเส้นทางที่เป็นของตัวเองถ้าคุณเจองานที่คุณรัก แล้วคุณออกไปทำมันทุกวันคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณออกไปทำงานคุณจะรู้สึกว่าแต่ละวันคือการออกไปเล่น
ค่ะ
ออกไปเล่นสนุก คุณไม่ต้องคอยดูนาฬิกาเนี่ยเมื่อไหร่จะแม่ง 4:30 มาเมื่อไหร่จะ 5 โมงเลิกสักทีมันจะไม่รู้สึกอย่างนี้
ค่ะ
เหมือนเราไปเรียนวิชาที่เราไม่ชอบ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะเลิกอาจารย์ ใช่ไหมมันจะมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆเหมือนผมปุ๊บรีบ
ใช่
integrate อีกแล้วตื่นมา นอนดีกว่า อะไรเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกอย่างนี้
ค่ะ
ต้องค้นหาครับ ถึงจะบำบัดได้ว่าจุดไหนเราเจ็บ
ค่ะ ดิฉันว่าดิฉัน นั่งนั่งไปดิฉันเลือกหน้า ค่ะก็ พอเรียนในมหาลัยปีหนึ่งถึงปีสี่ทีนี้เข้าสู่ช่วงการเลือกงานแล้วค่ะ แล้วก็จะมี ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ น้องๆเนี่ยสับสนกันมากเลยระหว่างงานที่ ไปตามคุณแม่หรือว่างานที่ตามใจตัวเองมันก็จะเกิดสองคำถามคู่กันไปต่อเนื่องเลยค่ะงานที่มั่นคงแต่เราไม่ชอบหรืองานที่เราชอบแต่ไม่มั่นคงเราจะมีวิธีในการเลือกงานแบบนี้ยังไงดีคะพี่เราจะเลือกยังไงดีคะ
ก็จริงๆทุกคนก็คงอยากได้งานที่เราชอบและมั่นคงใช่ไหมครับแต่ว่า
ถูกต้อง
จะมีเพียงไม่กี่คนหรอกครับที่ทำได้ อย่างที่หนึ่งที่เราไม่รู้ว่างานที่เราชอบคืออะไรก็คือเพราะว่าเราไม่เคยรู้ว่าเราชอบอะไร มีประโยคนึงที่ผมพยายามใช้เสมอคือ เราจะเป็นอย่างที่เราต้องการจะเป็น ประโยคนี้ถ้าเราคิดดีๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเราอยากเป็นอะไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับและถ้าเราไม่อยากเป็นอะไรเราก็จะไม่ได้เป็นอะไรเลย อันนี้มันคือแบบว่าไอ้คำว่าเราไม่อยากเป็นอะไรเราจะไม่ได้เป็นอะไรก็หมายความว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรไง
ค่ะ
เขาเรียนเอาเรียนเขาสอบเอาสอบเขาทำพิการเอาไปเอ้าเขามีหยุดเอาหยุดคือตามเขาไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไร ส่วนเรื่องการทำงานเนี่ย พี่ก็เคยทำงานมานะครับ2ที่ก็คือที่บริษัทอายิโนโมโตะไทยแลนด์กับบริษัท SCG ตอนสมัยเรียนจบใหม่ๆก็ สิ่งหนึ่งที่พี่พยายามบอกรุ่นน้องตลอดว่าถ้าวันหนึ่งพี่ได้เป็นคนสัมภาษณ์งานนะครับพี่จะถามแค่คำถามเดียวเลยนะครับก็คือ ทำไมบริษัทเราต้องรับคุณเข้าทำงาน
ดิฉันเคยเจอคำถามนี้ค่ะ
ครับคำถามเดียวพอครับทำไมเราต้องรับคุณเข้าทำงาน
ค่ะ
อันนี้น้องปีอะไรครับปีหนึ่งนะครับน้องมีเวลาอีกปี2ปี3ปี4ปี5มีกี่ปีนะ4
มี4 ปี
โอเค
พี่คะ
ไปเลยครับ
น้องมีเวลาอีก3ปีเพื่อจะหาคำตอบของคำถามนี้นะครับ
ค่ะ
ครับน้องก็ลองไปคิดดูถ้าน้องสามารถตอบคำถามนี้ได้น้องจะสามารถ control ได้ว่าน้องอยากจะไปอยู่ตรงไหนของสังคมอยากไปทำงานอะไรเราต้องเป็นคนเลือกงานนะครับอยากสนับสนุนให้ทุกคนเป็นคนเลือกงานนะครับแล้วเราจะมีความสุขกับมันครับ
ค่ะน้องภูมิค่ะ
ผมอยากจะพูดถึงเรื่องพลังแห่งจิตใต้สำนึกและแรงดึงดูดของเราหน่อย
ค่ะ
สมัยที่ผมเรียน Sound Engineer สถานที่ตั้งจะอยู่ตรงนานานะครับ ผมจะนั่งรถเมล์ทุกวัน ข้ามสะพานตรงแยกอโศกแล้วผมก็มองไปที่ตึกแกรมมี่ ขอใช้คำพูดที่หยาบคายนิดนึงครับ
ได้ค่ะ
ผมสะกดจิตเองว่าเฮ้ยกูทำงานอยู่แกรมมี่นี่หว่า ข้ามทุกวันเฮ้ยมาแล้วมาทำงานวันนี้มาทำงาน ทุกวันที่มาเรียนข้ามสะพานเฮ้ยมาทำงานกลับให้เลิกงานแล้ว
ค่ะ
จะข้ามสะพานทุกวันกลับไปกลับมาตรงแยกอโศกเนี่ย
ซึ่งบ้านอยู่นครปฐมคุณจะนั่งรถเมล์วนไปเพื่อไปอ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ครับผมไปเรียนครับไปเรียน
อ่าโอเค
ก็วันหนึ่งก็ได้มาทำงานจริงๆด้วยอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าการที่เราเซตเป้าหมายไว้เนี่ยมันจะมีพลังงานบางอย่างที่แบบนำเราไปสู่เป้าหมาย แต่พลังงานเหล่านั้นไม่พอคือการมันที่สำคัญก็คือคุณจะต้องลงมือทำแล้วมันจะพบเส้นทางเองอย่างที่ผมบอกว่าทำไมผมชอบหลงหลงแล้วมันก็จะรู้ว่าไอ้ทางนี้ไม่ใช่นี่หว่าย้อนกลับมานิดนึงกลับมาอีกทางนึงถึงจะใช่
ค่ะ
แล้วพอผมมาทำงานที่แกรมมี่เป็น sound engineer ผมก็สะกดจิตตัวเองอีกแต่คราวนี้ผมสะกดจิตตัวเองที่ศาลพระภูมิแกรมมี่ สวัสดีครับท่านผมก็มาทุกวันขอบคุณมากครับที่ให้ผมมาทำงานที่นี่
ค่ะ
ขอให้ผมได้เป็นโปรดิวเซอร์แกรมมี่ สะกดจิตทุกวันเฮ้ยผมเป็นโปรดิวเซอร์แกรมมี่พูดกับตัวเองทุกวันเลยตอนที่เป็น
ค่ะ
sound ต้องก็ 2-3 ปีก่อนก็เริ่มเป็น sound ครับก็ ในที่สุดก็มีโอกาสคือผมอยากจะบอกว่าเราต้องทำตัวเองให้พร้อม หมายถึงว่าเราพัฒนาตัวเองในสิ่งที่เราอยากจะเป็นผมก็ฝึกทำเพลงทำอะไรทุกวันแต่งเพลงเขียนเพลงอะไรไร้สาระเขียนทุกวัน
ค่ะ
จนวันหนึ่งโอกาสมันมามันก็จะตักเราช้อนเราขึ้นไปเลยแต่ถ้าคุณไม่พร้อมกับโอกาส โอกาสเหล่านั้นอาจจะไม่ได้มาเป็นครั้งที่สอง ถึงจะบอกว่า
ใช่
เราเซตเป้าหมายไม่พอเราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยมีศักยภาพพอกับสิ่งที่เราอยากจะเป็น ด้วยนะครับเห็นผมมาหาอย่างนี้ผมจริงจังนะ
จริง
เท่านั้นแหละครับที่จะฝาก
ค่ะ เชื่อ ค่ะเชื่อ
คิด แล้วก็ทำแค่นั้นนะครับ
ค่ะพี่กอล์ฟค่ะ
เสริมของภูมิครับก็คือโชคเนี่ยครับจริงๆแล้วมันเกิดจากหนึ่งมีโอกาสสองการเตรียมพร้อมที่ลงมือทำสมมติเรา ไม่ได้เตรียมพร้อมแต่โชคมันมา มันไม่เกิดอะไรนะครับ แต่ถ้าเราเตรียมพร้อมไปด้วยในระหว่างที่เรายังไม่รู้หรอกมันจะสำเร็จไหมแล้วโอกาสมันเปิดปุ๊บมันชนกันปั้งมันถึงจะสำเร็จอันนี้ครับต้องฝากไว้ส่วนคำถามที่ว่า เลือกงานที่มั่นคงดีกว่าหรือเลือกงานที่ชอบดีกว่าจริงๆแล้วคำถามนี้ส่วนใหญ่จะเกิดสำหรับวัยรุ่นที่สับสนแล้วก็ค้นหาตัวเองไม่เจอในช่วงที่ไปทำงานแล้วก็คือเรียนที่ไม่ได้ชอบมาแล้วก็ไปทำงานตามนั้นมันก็จะเกิดภาวะเอ้ยไม่ได้ชอบนี่หว่า
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะสะสมไป5ปี6ปีมันก็จะเกิดคำถามเนี้ยซึ่งจริงๆถ้าใครเตรียมตัวตั้งแต่มหาลัยมันจะไม่ต้องวุ่นวายคำถามนี้มากครับเพราะว่ามันจะมีนักศึกษาประเภทหนึ่งเรียกว่า ลูกธนู พวกนี้เขาจะไปได้เร็วเขาจะเลือกเรียนที่ชอบแล้วเขาก็จะไป แต่จะมีอีกประเภทหนึ่งนักศึกษาประเภทเรือกระดาษเรือกระดาษก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรก็ลอยล่องไปเรื่อยตามกระแสน้ำ เนี่ยครับมันจะเกิดคำถามซึ่งข้อดีของ ลูกธนูก็คือรู้เป้าหมายแต่ว่าเขาจะเจ็บหนักถ้าเขาไม่ยืดหยุ่นกับโอกาส ส่วนเรือกระดาษข้อเสียก็คือไม่รู้จะไปไหนแต่ว่าเป็นมีความยืดหยุ่นสูงเกินไป คือจริงๆมันต้อง balance ทั้งสองอันนี้ครับมีเป้าหมายด้วยแล้วก็ล่องลอยในบางจังหวะยืดหยุ่นซึ่งถ้าใครเตรียมตัวตั้งแต่มาสมัยมหาลัยปี1ปี2ปี3อย่างที่พี่บอยบอกว่าเตรียม port ไว้เอาไปสมัครหรืออะไรมันก็จะ เป้าหมายมันชัด ก็คือเรารู้แล้วว่าเราอยากทำอะไรมันก็จะไปชัดแต่ถ้าเราไม่รู้มันก็จะไปงงอยู่เราจะต้องอาจจะต้องจบไปทำงานแบงค์ได้เงินเดือน 18,000 แต่ว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ชอบเลขเลยฉันมาทำเพราะแม่บอกว่ามันดีมั่นคงทำไป5ปีนี่น้อยนะครับตื่นไปทุกเช้าไม่ได้อยากทำแต่ว่า
ค่ะ
สมมติฉันไปทำงาน พิสูจน์อักษรได้เงินเดือนแค่10,000 เดียวแต่ว่าเฮ้ยแม่งชอบอ่านหนังสือมากแล้วคิดว่าในอนาคตฉันจะ ต้องยิ่งใหญ่ในวงการนี้
ค่ะ
มันจะสนุกสนานที่ได้ไปทำทุกเช้า ปีแรกอาจจะได้เงินเดือนไม่เยอะก็ย้ายออฟฟิศสิ มันก็เป็นวิธีแก้ ซึ่งมันก็จะเป็นการเคี่ยวกรรมประสบการณ์เก่งจริงๆซึ่งบางคนก็ จาก10,000ก็กระโดดไปมันอัพได้ 3,000 5,000 แล้วแต่จังหวะอันนี้ก็คือเราต้องเคี่ยวกรรมตัวเองแล้วก็ไปค้นหาตัวเองจากพิสูจน์อักษรก็โตมาเรื่อยๆเป็น กองบรรณาธิการเป็นบรรณาธิการเป็นบก.อำนวยการเป็นบก.บริหารมันก็มีลำดับของมันถ้าเราชัดซึ่งอาจจะเป็น PR เป็นคุณครูเป็นได้หมดอะครับแต่ว่าเราชัดเจนหรือยัง
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันก็จะตอบคำถามเรื่องมั่นคงกับไม่มั่นคงได้แต่จริงๆแล้วอยากให้น้องๆทุกคนนะโฟกัสว่าเอามั่นคงด้วยแล้วก็สนุกด้วยมันจะดีที่สุด ครับ
ค่ะก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะคะแล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องเขายังเจ็บอยู่ล่ะคะพี่พอจะมีคาถากันเจ็บหรือแบบ หยุด ให้น้องเขาแบบว่าได้ก้าวเดินต่อไปได้ไหมคะมีคาถาไหมคะ
เรียนจบเพาะช่าง พี่หม่ำจกมกคนนี้ก็ดังแต่เรียนไม่จบเป็นคอนวอยยกของ ยกตัวอย่างพี่ตุ๊กกี้ก็จบมหาลัยธรรมดาหรือว่าคุณสรยุทธ์จบที่ม.กรุงเทพทำงานเนชั่น15
ค่ะ
ปีแต่ว่าคือทุกคนเหล่านี้ครับเขาได้ทำงานที่เขาเลือกเขาชอบเขารักแล้วเขาก็ลุยไปเต็มที่เราจะเห็นว่าคนที่ค้นพบอะไร